ดีค่ะ วันนี้เรามาร้องเพลงสวัสดีกันนะคะ สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้ ยกมือพนมขึ้นไหว้และกล่าวทักทายคำว่าสวัสดีเรามาร้องพร้อมกันอีกรอบนึงนะคะ สวัสดีสวัสดีนะจ๊ะ เมื่อเราพบปะเราต้องทักทาย ยกมือพนมขึ้นไหว้ ยกมือพนมขึ้นไหว้และกล่าวทักทายคำว่าสวัสดี
วันนี้นะคะครูก็จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหว กระโดดเท่ากับจำนวนจังหวะที่ครูเคาะนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ ครูจะลองทำก่อนเดี๋ยวหนึ่งครั้งแล้วเดี๋ยวเด็กๆค่อยทำตามนะคะ เคาะหนึ่งครั้ง
หนึ่ง
เคาะสองครั้ง
หนึ่งสอง
เคาะสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
คราวนี้เด็กๆลองทำตามครูดูนะคะ เคาะหนึ่งครั้ง
หนึ่ง
เคาะสองครั้ง
หนึ่งสอง
เคาะสามครั้ง
หนึ่งสองสาม
เด็กๆอย่าลืมทำตามนะคะ
สวัสดีจ้าเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการไหว้ผู้ใหญ่นะคะ เมื่อเราพบผู้ใหญ่เราต้องทักทายผู้ใหญ่ด้วยการสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆก็ต้องยืนตรงขาชิดกัน หลังจากนั้นพนมมือไหว้ผู้ใหญ่ โดยให้ใช้ปลายนิ้วหัวแม่มือของเราจรดที่ปลายจมูกแล้วก้มศีรษะลง แล้วกล่าวคำว่าถ้าเป็นเด็กผู้ชายให้พูดคำว่า สวัสดีครับ ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงให้พูดคำว่า สวัสดีค่ะ หลังจากนั้นก็ให้เด็กๆลองทำตามดูนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะ วันนี้เรามาระบายสีกันนะคะเด็กๆสีที่เราจะระบายวันนี้เป็นสีเทียนนะคะเด็กๆนี่สีเทียนเรามาเริ่มระบายกันเลยนะคะ สีเทียน เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆคุณครูฝากผู้ปกครองนะคะ ฝากถ่ายรูปเด็กๆขณะทำกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้ครูในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คุณครูก็ขอลาก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย